สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาทักทายกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ ไปผ่าหัวบอนสีกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ป๊อปจะพาเพื่อนๆไปทำการผ่าหัวบอนสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เราไปได้บอนสีต้นนี้มานะคะ จากบ้านเราเองนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็คือปลูกไว้แล้วทีนี้ เขาเริ่มโทรมนะคะ เนื่องจากขนาดหัวของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเริ่มแบบ จะต้องพักหัวแล้วอะค่ะ เพราะว่าหัวเขามีขนาดที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ บับเบิ้ลนะคะ แต่แรกเดิมเนี่ยก็คือจะ งามใบแดงสวยนะคะ เพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยพอหัวเขาเริ่มใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาเริ่มจะยุบแล้วนะคะ เราก็จะนำเขานะคะมาผ่าหัวค่ะ แล้วก็ รากเขาไม่มีแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาผ่าแบบล้มต้นไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบไม่สวยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการผ่าหัวบอนสีกันเลยนะคะ เราก็ได้หัวมานะคะ เรานำไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะนำดินออกแล้วก็ตัดรากออกให้หมดเลยนะคะ แต่อย่างอันเนี้ยเขาไม่มีรากแล้วนะคะ เราก็แค่ทำการล้างหัวเขาให้สะอาดนะคะ แล้วก็ต้องมีใบมีดโกนนะคะ หรือว่ามีดที่มีความคมนะคะ เพราะว่าหัวบอนสีมีความค่อนข้างที่จะกรอบอะค่ะ เวลาที่เรามาตัดเขาเนี่ย เราจะต้องใช้มีดที่คมหั่นเลยนะคะ หั่นให้ขาดเลยทีเดียว เราจะทำการ ตัดลงไปตรงนี้เลยนะคะ เราจะไม่ผ่าชิ้นเล็กมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะปาด พยายามปาดชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ ให้ติดชิ้นตาไปด้วยนะคะ ชิ้นไหนไม่ติดก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมานะคะ ขอแค่ มีผิวนะคะ แล้วเราก็จะ เก็บรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัดเนื้อเขาออกบ้างนะคะ เล็กน้อยไม่ต้องเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ปาดออก ถ้าเราติดเนื้อเขาไปมากๆเนี่ย เขาจะเน่าได้นะคะ แต่ถ้าไม่ติดไปเลยนะก็เน่าค่ะ ให้เราปาดออกพอประมาณพอนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาใช้ ใบมีดใช้มีดที่ของมีคมต่างๆก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเกิดบาดแผลได้นะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะ ตัดลงไปแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ป๊อปผ่าชิ้นที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะผ่าชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ การวางมีดของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะชำนาญในการ ทำชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าของป๊อปก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถือว่า โอเคอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ เท่านี้ก็ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็คือถ้าผ่าชิ้นเล็กกว่านี้กลัวว่าจะไม่งอกนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเราก็เป็นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆผ่าหัดผ่าไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ชินมือ วิธีการขยายบอนสีแบบผ่าหัวเนี่ยจะทำให้เราได้บอนต้นบอนต้นเล็กๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นการขยายพันธุ์แบบรวดเร็วค่ะ ถ้าเราปลูกแล้วเรารอแยกหน่อเนี่ยก็อาจจะได้ไม่เยอะเท่ากับผ่าหัวนะคะ วิธีการผ่าหัวก็มีหลากหลายวิธีนะคะ มีทั้งผ่าแบบล้มต้นแบบของป๊อปนะคะ แล้วก็ผ่าแบบไม่ล้มต้นก็มีนะคะ อันนี้ที่เราผ่าแบบล้มต้นเนี่ยเพราะว่าใบต้นเขาไม่สวยแล้วนะคะ แล้วรากก็ไม่มีแล้วด้วยนะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เวลา ที่เพื่อนๆผ่าหัวบอนสีนะคะ ถ้าใครเพิ่งผ่าครั้งแรกเนี่ย อยากจะแนะนำนะคะว่าให้ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่าบอนเนี่ยมีความที่แบบคันค่ะ ถ้าใครที่ไม่ได้ผ่าบ่อยๆแบบป๊อปเนี่ยก็ใส่ถุงมือนะคะ แต่อย่างป๊อปเนี่ยชินแล้วอะค่ะ ไม่ค่อยรู้สึกแล้วเนาะ อาจจะมีคันบ้างนะคะ เล็กน้อยเท่านั้นเองพอเราผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปล้างในน้ำปูนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นของบอนสีที่เราผ่าหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ บอนสี Bubble Red นะคะ ใบสีแดงค่ะ ลองไป search หาดูใน Google นะคะ ป๊อปไม่มีตัวอย่างต้นให้ดูแล้วนะ เพราะว่าอันนี้เป็นต้นเหลือต้นเดียวนะคะ ที่ปลูกไว้เป็นต้นเล็กนะคะ แล้วทีนี้เขายุบนะคะเพื่อนๆ เขายุบเราก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เขายุบเราก็แค่จับเขามาผ่าหัวขยายพันธุ์เพิ่มเท่านั้นเองนะคะ พอเราได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำมาแช่ค่ะ ในน้ำปูนแบบนี้นะคะ ปูนแดงจะไปช่วยทำให้ อัตราเพิ่มอัตราในการงอกขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไปช่วยทำให้ชิ้นบอนของเราเนี่ยไม่เน่านะคะ นี่ฆ่าเชื้อนะคะ ล้างลงไป อันนี้จะเป็นน้ำปูนแดงปูนกินหมากนะคะ เพื่อนๆใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลย ไปซื้อมาห่อหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 10-15 บาทนะคะ ใช้ได้นานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ เอาไปทาตามแผลของต้นไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราผ่าหัวบอนสีนะเราก็สามารถเอามาละลายน้ำแล้วก็เอาบอนสีของเราเนี่ยค่ะ มาล้าง ไม่ต้องแช่ไว้นานมากนะคะ แค่ประมาณ ไม่ต้องนานมากอะค่ะ ประมาณ 1-2 นาทีก็พอ เนี่ยค่ะ เราก็นำขึ้นมาผึ่ง ให้เขาหมาดๆนะคะ ไม่ต้องแห้งเกินไปนะคะ เพราะถ้าแห้งเกินไปน่ะ หัวเขาจะเหี่ยวไปเลยอะค่ะ เราผึ่งแค่พอหมาดๆแล้วก็ค่อยเอาไป วางไว้บน วัสดุที่เราจะใช้ในการอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะผึ่งไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปเตรียม ดินที่เราจะเอามา ใช้ในการอบชิ้นบอนกันนะคะ ค่ะ ชิ้นบอนของเราก็เริ่มหมาดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนในการ ที่เราจะใส่ดินลงไปในกระถางนะคะ ป๊อปจะเลือกเป็นกระถางกลมแบนแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้กระถางแบบนี้อาจจะใช้เป็นกล่องก็ได้นะคะ แต่ว่าทีนี้ เราทำเยอะนะคะ วันนี้เราผ่าไปหลายหลายชนิดมากๆเลยกล่องหมดนะคะ เพื่อนๆเราก็สามารถใช้กระถางได้เหมือนกันค่ะ ดินที่เราใช้นะคะจะเป็นดินร่วนธรรมดานะคะ ผสมกับทรายแดง ทรายแดงตามบ้านเรานี่แหละค่ะ ถ้าใครไม่มีอาจจะใช้ทรายหยาบ ทรายก่อสร้างก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่มา ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของกระถางเรา อันนี้เป็นกระถางแบนนะคะ ใส่มาประมาณนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ2ข้อนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เขา เสมอกัน พอเราใส่ดินลงไปที่กระถางแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนในการเรียงชิ้นบอนค่ะ ก็ชิ้นบอนของเรามาวางเรียงไว้นะคะ เรียงไปแบบนี้เลยนะคะ รอบๆกระถาง เพื่อนๆก็ลองไป ผ่าบอนที่บ้านดูนะคะ ถ้าใครกลัวว่าผ่าครั้งแรกกลัวว่าจะเน่านะคะ กลัวว่าจะไม่งอกไม่รอดให้ลองใช้กับบอน บ้านๆดูก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวกอีเหนาผีเสื้อป่าอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็น บอนบ้านๆที่ว่าราคาไม่ค่อยแพงมากนะคะ ก็ลองฝึกผ่ากันดูนะคะ พอเราผ่าเขาแล้วทีนี้ พอเรารู้วิธีการผ่าเรารู้เทคนิคเราซึมซับเทคนิคในการผ่า แต่ละรอบเนี่ยนะคะ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเราก็มาเริ่มหัดผ่าบอนที่ ค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะคะ ได้นะคะ ป๊อบก็ลองหัดผ่าจากพวกบอนอีเหนาก่อนนะคะ แล้วค่อยมา ผ่าพวก ชายชนทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเรียงชิ้นบอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถึงขั้นตอนในการสเปรย์ฉีดน้ำลงไป เราจะไม่ใช้บัวรดน้ำลดลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชิ้นบอนที่เราเรียงไว้เนี่ยจะกระเด็นค่ะ เราจะพรมน้ำลงไปพอชุ่มนะคะ ไม่ต้องแฉะมากนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปใส่ในถุงพลาสติกอีกทีนึงนะคะ เวลาที่เราอบไว้ในถุงพลาสติกเนี่ย น้ำที่เราฉีดหรือลงไปบนหน้าดินบนชิ้นบอนเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ได้ระเหยไปไหนนะคะ เขาจะไปขึ้นไปอยู่เกาะตามถุงนะคะ แล้วก็ควบแน่นแล้วก็หยดลงมาที่กระถางของเราอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็ไม่ต้อง รดน้ำบ่อยนะคะ แล้วก็ ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่บอนของเราขึ้นมาเป็นต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ พรมลงไปเลยค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอากระถางเนี่ยค่ะ เข้าไปไว้ในถุงกันเลย ค่ะ เราได้ถุงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ถุงที่บ้านเวลาไปซื้อของนะคะ ได้ถุงพลาสติกเก็บเอาไว้นะคะ เอามาใช้งานกับ ต้นไม้ของเราในสวนได้อีกนะคะ นี่ ก่อนจะปิดถุงก็สเปรย์น้ำลงไปสักนิดนึง นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป๊อปจะขอมัดถุงก่อนนะ นี่ค่ะ มัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำกระถางบอนที่เราผ่าเนี่ยนะคะนำไปวางไว้ในร่มเลยนะคะ นี่ เราจะนำไปวางไว้ในร่ม เอาไปวางไว้รวมกับ ชุดที่เราผ่าไปงวดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป๊อปจะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ที่ต้นที่เรา ผ่าไว้งวดก่อน อันนี้เราใส่กล่องไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ผ่าไว้นานมากแล้วนะคะ เขาจะเป็นชิ้นที่ไม่มีตาหน่อเลยนะคะ ป๊อปก็เอามาเรียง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 ไว้ เสียดายนะคะ และทีนี้เขาก็งอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป๊อปก็จะต้องย้ายเขาลงในกระถางนะคะ เพื่อให้เขาได้ไปเจริญเติบโตอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นลูกๆของสีปาดนะคะ เพื่อนๆ บอนสีสีปาดที่เราผ่าหัวไป ต้นที่เขางอกขึ้นมาก่อนหน้านี้เราเอาไปแยกใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็น ชิ้นที่ไม่มีตาเลยนะคะ ไม่มีตาเลยเป็นแบบลื่นๆเลื่อมๆไปเลยค่ะ เขาก็ยังงอกนะคะ อันนี้เป็นชุดก่อนนะคะ บอนสี พญาพันวังนะคะ เนี่ยค่ะ เรียงไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มงอกแล้วนะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวิธีการหั่นบอนสี วิธีการผ่าบอนสีนะคะสำหรับใครที่ไม่กล้าผ่านะคะ แนะนำให้ลองใช้กับ บอนสีประเภท อีเหนาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า ใครลองผ่ากับบอนสีพวก อีเหนาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขางอกขึ้นมา พอผ่าบ่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวก็เป็นนะคะ เดี๋ยวก็ชินเองเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ Pop Channel กันนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่เนี่ยอยากจะเข้ามาทักทายกันก็ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ป๊อปยินดีต้อนรับเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ